อโรคยาปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ เติมเต็มความเป็นเลิศกับสุขภาพของคุณและคนที่คุณรัก ด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตามีชัย น้ำมันกระเทียมกาลิกออยล์ ผลิตผลจากแหล่งธรรมชาติ แปลงออร์แกนิกจังหวัดศรีสะเกษ ประกอบด้วยอะลิซินสารสำคัญพบได้เฉพาะในกระเทียมเท่านั้น เลขที่ทะเบียน อย. 1010835750018 1 กระปุกบรรจุ 30 ซอฟต์เจล วิธีรับประทานวันละ 2 ซอฟต์เจลก่อนเวลานอนทุกวัน ราคาจำหน่ายกระปุกละ 390 บาท สุดพิเศษ ซื้อ 3 กระปุกแถมอีก 3 กระปุก ฟรีเฉพาะ 1 เดือนแรกเท่านั้น สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมน้ำมันกระเทียมกาลิกออยล์ได้ที่ คุณแพร ผู้จัดการฝ่ายขาย หรือคุณอัญวรินทร์ วัฒนธรรมลงรัตน์ เลขที่ 151/16 ตำบลมะนาวหวาน อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี โทร 094 362 3646 และ LINE ID @876DMVPD.